สวัสดีครับทุกคนเอาละครับ หลังจากที่เราใช้แผ่น Surf skate ของ Sure Thing นะครับ มาสักระยะหนึ่งแล้วนี่ได้มาจากของขวัญวันเกิดนะครับ ตอนนี้ครับ อย่าบอกนะเอาสปอนเซอร์เข้า เย้ ใช่เลยสปอนเซอร์เข้าเลยจ้า เป็นเสื้อของ Sure Thing ครับ ขอบคุณน้องอาร์ตี้มากๆนะจ๊ะขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า ลุย โอ้โห โอเค ลงทิ้งไปเลย สามตัวครับผม นี่สีแดงตัวหนึ่ง สีเทา และก็สีดำ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลย
Okay.
อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งจ้า ลองถอยไปดูสิ โอเค ฮึบ ว้าวตัวที่สองอย่างเท่ เฟี้ยวอ่ะ สวยสวยนี่ สวยมากสวยมาก อ่ะไปตัวที่สามมาเลยฮึบ ว้าวตัวที่สามเป็นอย่างนี้อ๋อสวยสวยทุกตัวเลย โอ้ขอบคุณน้องชายอาร์ตี้มากๆเลยนะครับ นี่เป็นสปอนเซอร์รายแรกของผมที่ผมได้จากการทำ อะไรวะ การเล่น Surf skate นั่นเองก็ขอบคุณมาก ชอบชอบชอบ โอเคครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปเล่นสเก็ตกันอย่างมีความสุขกับ Sure Thing
It's better than yours, damn right. It's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I could teach you. It's better than yours. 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 It's better than yours.